15 วิธีพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นใน 8 สัปดาห์ คนเราต้องไม่หยุดเรียนรู้และหยุดพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ถ้าเราอยากเติบโตในชีวิตและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ความรู้ใหม่ๆ จะทำให้ชีวิตเราถูกเติมเต็มภูมิความรู้ ความรู้เป็นต้นเหตุของความฉลาด ยิ่งเรียนรู้ ยิ่งเข้าใจ ยิ่งรู้เพิ่ม ยิ่งมีความสุข ชีวิตเราก็จะเติบโต เรามาฟังกันค่ะว่า 15 วิธีมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 เราต้องเปิดใจที่จะรับสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เรายังไม่รู้ เราก็เปิดใจรับ เราจะไม่เป็นน้ำเต็มแก้ว เพื่อจะทำให้เราเข้าใจจากหลายสื่อหลายส่วน ที่จะเข้ามาให้เราเรียนรู้จริงๆแล้วมนุษย์เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ทุกเหตุการณ์สามารถเป็นครูให้เราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ 2. ตื่นให้เช้าขึ้น การตื่นเช้าทำให้เรามีเวลามากขึ้น ยังช่วยให้สุขภาพและประสิทธิภาพในการทำงานของเราดีขึ้นด้วย เพราะเรามีเวลามากพอที่จะได้รับความสงบในตอนเช้า แสงแดดอ่อนๆยามเช้า จะช่วยเพิ่มพลังให้กับเรา ให้กับร่างกายเรา ในการที่เราจะเตรียมพร้อมตั้งแต่เริ่มต้นวัน ข้อที่ 3 เขียนเป้าหมายที่จะต้องทำในแต่ละวัน เขียนแผนและเป้าหมายที่จะทำไว้ การเขียนสิ่งที่ต้องทำและช่วยทำให้เราพัฒนาตัวเองอย่างเป็นขั้นตอน และจะง่ายในการลงมือทำ 4. พัฒนาทักษะที่ถนัดให้ดี หลายคนเป็นห่วงแต่จุดอ่อนของตัวเอง มีอะไรบ้าง แต่บางทีถ้าเราโฟกัสจุดแข็งหรือสิ่งที่เราถนัดและทำได้ดีแล้ว ลองโฟกัสจุดแข็งให้ดีมากกว่าเดิม จะช่วยให้เรามีจุดแข็งของความสามารถ จนยากที่คนอื่นจะเลียนแบบได้ ส่งผลดีต่อการงานและอาชีพของเราด้วย 5. เรียนรู้สิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำ อยากพัฒนาตัวเอง อย่ากลัวที่จะออกจาก comfort zone และต้องลองทำสิ่งใหม่ อาจจะเป็นทักษะใหม่ที่สามารถประยุกต์ใช้กับงาน หรือชีวิตและอาชีพของเราได้ 6. อ่านหนังสือให้มากขึ้น การอ่านหนังสือเป็นการเพิ่มพูนความรู้ใหม่ๆ และช่วยให้เรามีสมาธิดีขึ้นด้วย ลองหาหนังสือพัฒนาตัวเองดีๆ สักเล่ม เอาไว้ข้างๆตัว ว่างเมื่อไหร่คุณก็หยิบมาอ่านทีละหน้าก็ได้ ง่ายๆ ไม่ต้องมากมาย 7. เรียนรู้ภาษาใหม่ เรียนภาษาใหม่และวัฒนธรรมใหม่ เป็นหนึ่งในเคล็ดลับที่ช่วยในการพัฒนาตัวเอง เริ่มจากเก็บคำศัพท์และประโยคสั้นๆ จากหนังสือ หรือซีรีส์ที่เราชอบก็ได้ ข้อที่ 8 หาจังหวะเหมาะๆฝึกพูดในที่สาธารณะ ยุคนี้การกล้าแสดงออกสำคัญมากๆ เพราะช่วยให้เราเติบโตในอาชีพและหน้าที่การงานด้วย เริ่มพูดในที่สาธารณะจะช่วยให้เราได้เรียนรู้วิธีสื่อสารได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะประชุมงาน ขายของ หรือแม้กระทั่ง การสัมภาษณ์งานนั่นเอง 9. หาแรงบันดาลใจใหม่ๆเพิ่ม การที่เราพัฒนาตัวเองแล้วตื่นเช้ามาด้วยแรงบันดาลใจและพลัง เพื่อพาตัวเองไปถึงเป้าหมายอย่างมีพลัง 10. ฝึกจดบันทึก การจดบันทึกเป็นการพัฒนาความจำให้ดีขึ้น และยังช่วยตกผลึกความคิด และสิ่งที่พบเจอในแต่ละวันด้วย ข้อที่ 11 ออกกำลังกาย การพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องของสุขภาพ และการพักผ่อนให้เพียงพอ อาหารก็ต้องเลือกอาหารที่มีประโยชน์ และบวกกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงและผ่อนคลายความเครียดได้เป็นอย่างดี 12. ละเลิกนิสัยไม่ดี ปลูกฝังนิสัยใหม่ เป็นเรื่องธรรมดามากๆ คือทุกคนมีข้อเสียหรือนิสัยไม่ดี ตัวเราต้องยอมรับข้อบกพร่องต่างๆ ให้ได้ เมื่อเราตั้งเป้าหมายที่จะพัฒนาตัวเอง เราต้องกำจัดนิสัยไม่ดีเหล่านั้นออก แล้วเริ่มทำสิ่งดีๆ ให้กลายเป็นนิสัยของเรา 15. หาความรู้จากคนที่สร้างแรงบันดาลใจ บุคคลที่เก่งที่เราชื่นชอบในความสามารถของเขา เขามีทัศนคติที่ดีสำเร็จในอาชีพที่ทำ จะช่วยให้เรานำมาเป็นบทเรียนและเรียนรู้จากพวกเขาได้ง่าย ข้อที่ 14 หาเพื่อนหรือที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ เพื่อนหรือที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ จะช่วยแนะนำหรือให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆ และยังช่วย feedback เป็นเรื่องที่ดีมากๆ รวมถึงคอยสนับสนุนและให้กำลังใจ ให้เราพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆ 15. หลีกเลี่ยงคนที่คิดลบ ถ้าตัวเราคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่ใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด คงไม่มีใครอยากเป็นคนที่คิดลบหรือได้รับพลังลบเข้ามาในชีวิต ดังนั้น ควรพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่รายล้อมด้วยคนที่มีทัศนคติเชิงบวกดีกว่า